ดวงของคุณ P1 นะครับ ดวงของคุณ P1 นั้น ตามดวงดาวแล้วบอกว่า คุณมีจุดแห่งการเป็นหัวหน้าเป็นเจ้าคนนายคนสูงนะครับ คุณมีดาวโคโนส หมายถึงการเป็นผู้นำเป็นผู้ที่มีอิสระตัดสินใจในเรื่องใดๆได้หลายเรื่องในชีวิตนะครับ เวลาทำงานก็มักจะได้เป็นหัวหน้าเขานะครับ ในดวงของคนนั้นมีจุดดีๆอยู่ด้วยกันหลายจุด ผมเช็คเจออยู่ด้วยกัน 3 จุดนะครับ จะพูดทีละจุดเลย คุณจะมีตำแหน่งสูงขึ้นได้เป็นหัวหน้าระดับสูงนะครับ ตอนที่คุณอายุ 37 เพราะว่าดาวโคโนสตัวนี้แหละครับมันมา ตอนที่คุณอายุ 37 จะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะครับ ให้ผมระบุช่วงเดือนน่าจะเป็นช่วงกลางปีนะครับ มิถุนายน อาจจะเป็นปี 2017 หรือ 2018 นะครับ ปีใดปีหนึ่งแน่นอนตอนช่วงกลางปีนะครับ ช่วงประมาณอายุ 37 ปี เพราะว่ามีดาวโคโนสเข้ามานะครับ แสดงถึงการเป็นหัวหน้าได้เลื่อนขั้นแน่นอน ตอนอายุ 40 คุณก็จะมีโชคนะครับ มีเงินมีทองนะครับ ที่ดี 40 เสร็จแล้วก็อายุ 45 ก็จะมีโชคอีก ในดวงของคุณนั้นเป็นดวงที่ดีนะครับ มีโชค มีการได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งอยู่นะครับ นี่คือช่วงชีวิตของคุณที่ดี 37 40 45 นะครับ คราวนี้มาพูดถึงปัญหาที่คุณมาถามผม แค่เพียงเรื่องเดียวเท่านั้นก็คือ คุณจะได้โอกาสไปทำงานที่เมืองนอกหรือไม่นะครับ ซึ่งหัวหน้าของคุณนั้นกำลังตัดสินใจอยู่ว่าจะให้คุณไปหรือไม่ไป ครั้งหนึ่งนั้นคุณเคยมาดูกับผมเมื่อปี 49 คุณถามผมว่าคุณจะได้ทำงานที่นี่หรือไม่ มันก็มีดวงดาวมาพอดีเลยนะครับ ผมก็เลยบอกว่าได้ คุณก็ทำงานตั้งแต่ปี 49 จนถึงปีนี้นะครับ ก็คือเป็นบริษัทที่ดีมั่นคงแน่นอน ในปีนี้คุณกำลังจะถามผมว่าคุณจะได้ไปที่ประเทศญี่ปุ่นหรือไม่นะครับ ผมก็ตรวจสอบดวงดาวครบแล้วนะครับ ได้คำตอบแล้ว คุณบอกว่าคุณมีความหวังที่เลือนลางโอกาสได้น้อยมากนะครับ เพราะว่ามันจะต้องอยู่ที่การตัดสินใจของผู้บริหาร แต่จากการที่ผมตรวจดวงดาว ในใจหนึ่งผมก็มีน้ำหนักว่าคุณจะต้องไม่ได้งานตรงนี้แน่ เพราะโอกาสได้น้อยมาก แต่ผลปรากฏว่าพอเช็คดวงดาวเข้าไปนะครับ พบดวงดาวที่ดีเข้ามานะครับ ดวงดาวที่ดีนั้นมันเข้ามาในช่วงเดือน คุณเกิดเดือนมกรานะครับ นับไปอีกประมาณ 7 เดือนก็ประมาณเดือน สิงหาคม เดือนสิงหาคมเนี่ยดาว ที่บอกถึงการได้รับความเมตตาจากหัวหน้า การได้รับรางวัลมันเข้ามานะครับ ก็คือดาวศุกร์ ทับโคโนสเข้ามานะครับ ศุกร์โคโนสนั้นทำมุม 90 องศานะครับ เกิดขึ้นในเดือนสิงหาคม ดาวตัวนี้เนี่ย มันจะมีอายุตั้งแต่ปี 2011 นะครับ มันอยู่ครบ 1 ปีเลยก็คือถึง สิงหาคม 2012 ไอ้ดาวเนี่ยนะครับ มันเข้ามาในปีนี้ตอนเดือนสิงหาแล้วก็ไปสิ้นสุดปี 2012 เหตุการณ์นี้จะต้องเกิดขึ้นในช่วงเวลานี้แน่นอนนะครับ ดังนั้นถ้าเกิดคุณถามว่าคุณจะได้รับความเมตตาจากหัวหน้า เพราะว่าเขาจะตัดสินใจให้คุณได้ไป ดูงานที่เมืองนอกหรือไม่นะครับ ผมคิดว่าคุณจะต้องได้ คุณจะต้องได้แน่นอน นอกจากนี้มันมีดาวที่บอกถึงจุดของการเดินทางด้วยนะครับ มันมาในช่วงเดือน พฤศจิกายน ปี 2011 มันอยู่ถึงประมาณเดือนมีนาคม 2012 บวกลบไม่เกิน 2 เดือนเนี่ยนะครับ มันมีดาว ราหูทับเสาเข้ามา หมายถึงการพัดพรากนะครับ พัดพรากจากสามีจากแฟนจากคนรักนะครับ ผมเดาได้ว่า คุณเนี่ยจะต้องได้รับคำสั่งว่าให้ได้ไปที่ประเทศญี่ปุ่นแน่นอน และการเดินทางคุณนั้นจะต้องเดินทางในช่วงปลายปีนี้ไม่เกินเดือนมีนาคมปี 2012 นะครับ ดังนั้นคำถามที่คุณถามผมว่าคุณจะได้หรือไม่ ผมตอบเลยนะครับ ได้แน่นอนนะครับ แต่ว่ามีจุดอยู่จุดหนึ่งนะครับ ที่ผมจำเป็นต้องอธิบายให้คุณฟังเพิ่มเติมนะครับ เนื่องจากว่า บังเอิญไปเช็คดวงของคุณแล้วเนี่ยมันมีดาวที่ไม่ดีเข้ามาในช่วงนี้ด้วยนะครับ มันเข้ามาในช่วงประมาณเดือนนี้ก็คือเดือนมีนาคม 2011 มีดาวอังคารฮาเดสเข้ามา ดังนั้นช่วงนี้นะครับ เดือนมีนาคมเมษายนเนี่ยคือช่วงนี้นะครับ คุณจะต้องระวังอุบัติเหตุนะครับ ระวังการถูกทำร้าย ระวังการทำร้ายจากผู้อื่นนะครับ ต้องควบคุมดูแลตัวเองให้ดีเลยนะครับ ในช่วงเดือนมีนาเมษายนนี้นะครับ หลังจากนั้นแล้วก็เป็นชีวิตที่ดีแล้วนะครับ ดังนั้นสรุปนะครับ ในปีนี้ถามว่าได้งานได้แน่นอนนะครับ ช่วงนี้ระวังหน่อยนะครับ แล้วก็ ช่วงนี้ได้รับคำตอบแล้วก็ได้มีการเดินทางนะครับ ก็ผมดูไปตามดวงดาวนะครับ คิดว่าเวลาที่คุณให้ผมนั้นเป็นเวลาที่ถูกต้อง เพราะว่าเคยมีเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นและมีการตรวจสอบแล้วว่าถูกต้องนะครับ ดังนั้นสิ่งที่ผมพูดนั้นน่าจะถูกต้อง หรือจะไม่ถูกต้องอย่างไรก็ตาม แต่ผมก็พูดไปตามดวงดาวที่เกิดขึ้นในชีวิตคุณณวันที่คุณเกิดนะครับ